สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่า เจน่าเลนพามิลี่ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เจน่าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุภาพบุรุษกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่รวมตัวกันทำความดีเพื่อสังคม ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ตกสำรวจ นอกจากนี้นะคะก็ยังรวมตัวกันทำกิจกรรมจิตอาสา แบ่งปันอาหารให้เด็กๆในจังหวัดสกลนครด้วยค่ะ และกลุ่มสุภาพบุรุษกลุ่มนี้นะคะ ก็เรียกตัวเองว่ากองโจรสนิมวินเทจ ว่าแต่ทำไมต้องเป็นกองโจรด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
ทรงโจร มาดเข้ม หนวดเฟิร์ม เพิ่มเติมคือ มุ้งมิ้ง นี่คือทีมงานสุภาพบุรุษกองโจรสนิมวินเทจ พวกเขามีนัดออกปล้น ปล้นความทุกข์ยาก ความลำบาก และแจกรอยยิ้มให้กับคนตัวน้อยๆ ด้วยหัวใจดวงโตโต เพื่ออุดรอยรั่วและเติมคุณค่าตัวตนด้วยหัวใจแห่งการแบ่งปัน ภารกิจกองโจรวันนี้พวกเขามีเป้าหมายคือไปปล้นไประดมสรรพกำลังของใช้จำเป็นจากเพื่อนมิตรเพื่อนำไปแบ่งปันให้คุณยายวัยกว่า แปดสิบ ปีที่อยู่บ้านคนเดียวล่ะครับ อาวุธที่ใช้ปล้นก็คือความจริงและหัวใจล่ะครับ โอ้โห ขนลุกเลย
เขามาเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็อยากให้เขาไปค่ะมีมีอะไรเราก็อยากให้ก็มีตู้มีอะไรที่เราไม่ได้ใช้มีโต๊ะมีอะไรแล้วก็ให้เขาไปเผื่อเขาจะเอาไปทำประโยชน์ที่อื่นได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับตู้เดี๋ยวมาเอานะครับ
มาเอาเลยให้ที่โต๊ะ
ยายสวัสดีครับ
แล้วก็มอบน้ำ แล้วก็จะมีส่วนของ น้องๆก็จะเป็นพวกผ้าซิ่นให้คุณยายเอาไว้เปลี่ยน แกก็น่าจะ แกน่าจะชอบใจมั้ง <laughs> ได้ผ้าซิ่นใหม่เนาะคนแก่เนาะ ก็ ดีครับ <laughs>
นอกจากผู้สูงอายุในชุมชน เด็กน้อยวัยใส คืออีกกลุ่มเป้าหมายที่พี่ๆไม่ลืมจะแบ่งปันรอยยิ้มให้ในโอกาสที่แวะเวียนมาเจอกันล่ะครับ
เราเอาขนมกับอาหารค่ะมาแบ่งปันเด็ก เพราะว่าขนมกับอาหารเนี่ยก็คือได้มาจากที่เราไปให้คุณยาย ก็จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่เราอยากจะมาให้เด็กๆ ที่เขาเขาก็จะได้รับรู้ว่าเนี่ยอาหารกับขนมพวกเนี้ย เรามาดูแลคนแก่คุณยาย คนคนสูงอายุที่อยู่หมู่บ้านนี้ อยากให้เด็กเขากลับไปคิดถึงแบบกลับไปได้ดูแลคนแก่ กลับไปว่าอ๋อขนมที่เขาได้เนี่ยมาจากมาจากที่พวกเราอ่ะมาช่วยกันดูแล เราเป็นคนที่อื่นแต่ว่าก็ไม่ได้ละทิ้งคนแก่อย่าง
นี่เหรอวะเฮ้ยขับรถมาเฮ้ยเท่จังเลยอย่างเงี้ย เราก็ทำเหมือนปลูกฝังให้เด็กๆรุ่นหลังถ้าสมมติว่าลูกเด็กๆรุ่นหลังเห็น แล้วเห็นเยอะเยอะเยอะแบบแนวนี้เยอะไปแบบนี้ตลอด ผมว่าอนาคตต่อไปเด็กโตขึ้นมันก็คงจะอยากให้เหมือนพวกผม
นอกจากรอยยิ้มของผู้รับที่สัมผัสได้ คุณค่าของหัวใจแห่งการให้ ความสุข ความชื่นใจ คือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับกองโจรทีมนี้ล่ะครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มคนที่สามารถนำสิ่งของไร้ค่าของบางคน ไปสร้างประโยชน์และความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้รับได้อย่างดีเลยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าสิ่งตอบแทนเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของตัวเงินนะคะ แต่ก็เป็นความสุขทางใจที่ได้แบ่งปันให้กับคนในชุมชนเดียวกันค่ะ ก็ต้องขอนับถือใจของพี่ๆกองโจรสนิมวินเทจมากๆเลยนะคะ ข่าวต่อมาค่ะ เรามาดูข่าวดีกันบ้าง เจน่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเทคโนโลยีทางการแพทย์ ที่จะช่วยยกระดับการผ่าตัดในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือหุ่นยนต์ผ่าตัดรุ่นใหม่ของโรงพยาบาลตำรวจค่ะ หุ่นยนต์รุ่นนี้นะคะ มีประสิทธิภาพมากๆ เนื่องจากสามารถรองรับการผ่าตัดที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รายละเอียดนะคะจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การใช้แขนกลช่วยผ่าตัดสามารถหมุนและงอได้ถึง เจ็ด ทิศทาง เป็นจุดเด่นของดาวินชี เอ็กซ์ ไอ หุ่นยนต์ผ่าตัดเครื่องที่ สี่ ของประเทศไทย เป็นเทคโนโลยีใหม่ของวงการแพทย์ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการผ่าตัดผ่านกล้อง รักษาได้อย่างแม่นยำ แผลผ่าตัดมีขนาดเล็ก คนไข้ฟื้นตัวได้ไว นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้โรงพยาบาลตำรวจตั้งศูนย์ส่องกล้องและผ่าตัดผ่านกล้องขึ้นมา ด้วยการสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เทคโนโลยีเหล่านี้มันจะช่วยเสริมความแม่นยำให้กับเราบริเวณที่อยู่จุดเล็กๆลึกๆทำผ่าตัดยากแทนที่จะคว้านออกทั้งหมด ก็เฉพาะเจาะจงเฉพาะจุดไม่ไปทำลายบริเวณสำคัญรอบๆเพราะฉะนั้นอาจารย์แพทย์ที่มาฝึกฝนอันนี้จะต้องมีประสบการณ์ก่อนต้องมีการเรียนรู้โดยเฉพาะการผ่าตัดส่องกล้อง
การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยทลายข้อจำกัดการผ่าตัดผ่านกล้องแบบเดิมๆของศัลยแพทย์ในจุดที่ลึกและเข้าถึงยาก โดยเฉพาะโรคที่มีความซับซ้อน เช่นโรคระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบทางเดินอาหาร ศัลยแพทย์จะควบคุมการเคลื่อนไหวการผ่าตัดไปยังแขนกลของหุ่นยนต์ผ่านจอภาพสามมิติเหมือนกับการผ่าตัดจริง โดยมีหุ่นยนต์ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย จึงทำให้ศัลยแพทย์มีความมั่นใจในการผ่าตัดและมีความเครียดกังวลลดน้อยลง
เป็นการทำหุ่นยนต์เข้ามาช่วย ซึ่งผมมองว่าได้ประโยชน์กว่าอีก เนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับ เนื่องจากการใช้อุปกรณ์ส่องกล้องธรรมดาใช่ไหมครับ เราไม่สามารถงอ ข้อต่อของอุปกรณ์ได้ เพราะมันต้องผ่าเป็นตรงๆแบบนี้ แต่ robot เข้ามาช่วยในตรงที่ว่ามันงอแบบนี้ได้ ใช่ อย่างนี้เลย แล้วก็ขยับแบบนี้ได้หมดเลย คือ movement หรือการเคลื่อนไหวของมือจะดีมากๆ ทำให้ศัลยแพทย์เนี่ยค่อนข้างสะดวกในการผ่าตัด แล้วก็อย่างที่บอกครับ แผลจะเล็ก แล้วก็เลือดออกจะน้อย ครับผม อันนี้คือสิ่งที่มองไว้จะดีมากๆครับ
การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ได้มีวิวัฒนาการต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว จนเริ่มกลายเป็นมาตรฐานในการผ่าตัดในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ในประเทศไทยมีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดประมาณ ยี่สิบ ตัวแล้ว เพราะหุ่นยนต์ทำหน้าที่ช่วยในการผ่าตัดได้สะดวก และลดผลข้างเคียงต่อร่างกายผู้ป่วยให้น้อยลง
ก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของวงการแพทย์ไทยจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นการยกระดับบริการด้านสุขภาพที่ดีมากๆ คนไข้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ และหากในอนาคตนะคะ ได้มีการกระจายเครื่องมือไปสู่โรงพยาบาลต่างๆ ก็จะเป็นการยกระดับสุขภาพของประชาชนให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก สามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ สามารถส่งคำแนะนำและความคิดเห็นมาได้นะคะ ที่อีเมล have a newsday at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย